สวัสดีครับ เอ เอส พี ครับขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามการถ่ายทอดสดนะครับการแข่งขันศึกฟุตบอล บี วาย ดี Dolphin ครับลีกสามโซนภาคกลางน้อยกรุงเทพนะครับวันนี้มาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับก็ผู้รักษาประตูหมายเลขสิบแปดสนั่นอำเกิดนะครับรายชื่อของ ทหารอากาศ เอฟ ซี ครับวันนี้ก็มาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับ เอาครับเปิดยาวขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ไม่ดีครับบอลหลุดออกข้างไปธัญสิทธิ์ครับจะเปิดเข้าไปลุ้นจังหวะนี้ครับ ธัญสิทธิ์เปิดโค้งมาลึกแล้วเอาหูออกมาชกไม่โดนแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้หนึ่งประตูต่อศูนย์ไปเลยครับ โอ้แล้วเป็นกัปตันทีมนะครับ ธรรมดากกใหญ่ครับหมายเลขห้าสิบแปดครับ โอ้จังหวะออกมาของ สนั่นอ่ำเกิดครับออกมาไม่โดนครับแล้วก็โดนเทคมงเน่งๆแบบนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้ต้องชมลูกเปิดของธัญสิทธิ์ด้วยนะครับเปิดได้ดีครับ ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร อ้าวปั๊มมาเสร็จทหารอากาศเอาแล้วครับ โอ้มาคนเดียวแล้วไหลตามช่องมา มาหมัดกูลีเยฟยิงโอ้โหเสาแรกครับ ดูครับวิ่งมาแล้วซัดด้วยขวาครับกดไม่เข้ากรอบเลยครับ นี่เป็นโอกาสครั้งที่สองของทหารอากาศนะครับ มาเลยครับมามูดกระชากขึ้นมา มามูดกุริเยฟจ่ายมาที่บองกัว บองกัวบองกัวกดด้วยขวาครับแม่แต่ว่าโด่งข้ามคานไป เดี๋ยวจะลองเข้าไปลุ้นอีกสักทีนึงครับชิงมงกันอยู่แล้วมีแขนครับ โอ้แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งแรกไปเลยครับสกอร์ที่เกิดขึ้นเพียงหนึ่งประตูครับในเกมนี้ ในช่วงครึ่งหลังนี่ยังไม่มี รายงานการเปลี่ยนตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับ แล้ว บอลมาพื้นที่ว่างสปีดขึ้นไปแล้วครับ บองกัว บองกัวรอเพื่อนอยู่บองกัวไหลมาโล่งๆเรียบร้อย สองศูนย์ เลยครับ โอ้แล้วเป็นธนกิจรอดวินิตครับ วิ่งมาเข้าฮอตง่ายๆครับ โอ้โห สองศูนย์ ไปแล้วครับแล้วก็มาได้ ประตูในช่วงต้นครึ่งหลังเลยครับให้ทีมออกนำไป สองศูนย์ แล้วครับ ดูจังหวะกระชากขึ้นมาของบองกัวครับ บองกัวแล้วไม่มีใครเข้าเลยครับเปิดง่ายๆแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ ประกบห่างไปนิดนึงครับจังหวะประกบของธนายุทธมณีครับหมายเลขสี่หายครับ อ่าครับเล่นสั้นมาแล้วก็เปิดฉลับนิดหนึ่งลูกนี้บอลกระดอนตกพื้นแล้วบอลเล่ลูกนี้เอาหูยดูภาพช้าอีกทีครับเปิดมาฉลับ แล้วก็ดาเบเร่ครับหัวตามน้ำโอ้โหไปโดนจาเดนเมลเยอร์ครับ โอ้ จาเดนบอกก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับบอลมันมาเร็ว กองหลังตัวกลางของทีมเปิดมาลูกนี้ยังมงสกัดทิ้งออกมาหน้ากรอบเขตโทษธีรายุทธล็อกเข้าซ้ายแล้วปั่นโค้งโอ้โห ปัดไปชนคานแล้วซ้ำอีกทีหนึ่งเอาเรียบร้อยเลยครับโอ้แต่ว่า แม่น่าจะมีธงล้ำหน้าไปแล้วครับไม่ได้ครับจังหวะนี้ โอ้นี่ตามไปซ้ำแล้วเสียดายเลยครับ โอ้โชคชัยครับ ทำได้สวยมากครับธีรายุดูครับ อืมแล้วซ้ำจ่อๆครับ ผู้ตัดสินครับ เป่านกหวีดยาวครับหมดเวลาการแข่งขันครับ ก็เป็นมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพครับเปิดบ้านแพ้ให้กับทหารอากาศ เอฟ ซี ไป ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ